สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทางช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับมาพบกับผมนะครับทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดทีเด็ดห้าคู่เน้นๆมาให้พี่ๆอีกแล้วนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์นะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม วี ไอ พี เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้พี่ๆไว้ในกลุ่มทั้งหมดหนึ่งบินนะครับเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคโลนนะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดต่อไปที่เจ้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในราคาลูกครึ่งนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับยิงโคโลนไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับยิงเกินเกณฑ์ต่อแบบนี้นะครับบินนี้ผมกินเต็มนะครับสำหรับบิน วี ไอ พี นะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันต่อเนื่องนะครับมีกำไรให้พี่ๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดนะครับของผมก็ยังรันกันต่อเนื่องนะครับสำหรับภายในกลุ่มนะครับพาพี่ๆบวกกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ แอล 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 เจ็ด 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 นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆห้าคู่เน้นๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมจะพาพี่ๆไปลุยศึกอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับคู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างน็อตเคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่สี่นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับน็อตเคาน์ตี้เจ้าบ้านนะครับไม่เคยเอาชนะดาร์บี้ เค้าท์ตี้ได้เลยนะครับทั้งหมดสี่นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันต้องย้อนไปถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับน็อตเคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับแพ้กับดาร์บี้ เค้าท์ตี้ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านครับน็อตเคาน์ตี้นะครับตัวที่ห้านัดหลังสุดของน็อตเคาน์ตี้นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับน็อตเคาน์ตี้ออกไปเยือนบาโร่นะครับเสมอกับบาโร่ไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของน็อตเคาน์ตี้นะครับทำเงินไปสองนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของน็อตเคาน์ตี้กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สี่นัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับน็อตเคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวินดอน ทาวน์นะครับเอาชนะสวินดอน ทาวน์ไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของน็อตเคาน์ตี้นะครับทำเงินไปสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนดาร์บี้ เค้าท์ตี้กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดเสมอไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับดาร์บี้ เค้าท์ตี้ออกไปเยือนเชลแนมทาวน์นะครับเสมอกับเชลแนมทาวน์ไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของดาร์บี้เคาน์ตี้กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้ออกไปเยือนเชลแนมทาวน์นะครับเสมอกับเชลแนมทาวน์ไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านน็อตเคาน์ตี้นะครับไม่น่าจะปรับเยอะนะครับหลังทำผลงานโดยรวมได้ดีนะครับโดยการชนะสามจากห้านัดที่ผ่านมานะครับและน่าจะยึดแผนการเล่นเดิมนะครับจากวันเสมอกับแบโร่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งตามระบบ สาม สี่ สาม นะครับสามประสานกองหน้าจะใช้เป็นโครีแม็กคอรีนะครับแล้วก็แลนสตาฟนะครับแล้วก็เดวิดแม็กโกริตนะครับที่แมตช์ก่อนนะครับกดไปหนึ่งประตูนะครับโดยมีแมทธิวพอลเมอร์นะครับคุมกลางครับที่จะสร้างสรรค์เกมร่วมกันในวันนี้นะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับทีมเยือนไม่แพ้ใครมาหกนัดติดต่อกันทุกรายการนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับพวกเขาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจนะครับโดยตัวหลักอย่างเจมส์คอลลินนะครับจะยืนค้ำเป็นหน้าเป้าต่อเนื่องนะครับขณะที่เนเธเนียลเมเดเลียนนะครับมาตินเวคอนนะครับแล้วก็ทอมไบฮูเซนนะครับประสานงานเป็นกลางรุกนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้เป็นฝ่ายต่อปอปอนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ สองจุดแปดสี่ เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สองจุดศูนย์สอง เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับน็อตเคาน์ตี้จ่าฝูงลีกทูเล่นในบ้านกันอย่างดุดันนะครับหลังจากชนะห้าจากหกเกมหลังที่ผ่านมาทุกรายการเลยนะครับแต่ดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมเยือนก็ไม่ธรรมดานะครับเมื่อไร้พ่ายต่อเนื่องนะครับมาหกแมตช์นะครับอีกทั้งพ่ายนอกบ้านแค่สองตลอดสิบสองทริปหลังนะครับและเข้าวินถึงแปดนะครับประกอบกับสถานการณ์หลังสูงกว่าเจ้าบ้านอยู่หนึ่งดิวิชั่นนะครับมาตรฐานย่อมสูงกว่าอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นครับตลอดสามครั้งหลังที่เผชิญหน้ากันนะครับก็เป็นดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับที่ฟาดชัยไปได้ทั้งหมดนะครับและเป็นการออกมาเยือนเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับดังนั้นนะครับภาพรวมนะครับอาคาตุกะขมเยอะนะครับราคาปอปอวางบอลต่อดีฝ่านะครับผมขอฟันธงนะครับวางไปที่ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับคู่ที่สองนะครับเป็นคู่ระหว่างเรดดิ้งนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวินดอน ทาวน์นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่สามนัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเรดดิ้งนะครับเอาชนะสวินดอน ทาวน์ไปได้สองครั้งเลยนะครับเสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบหก นะครับเป็นบอลกระชับมิตรนะครับ เป็นสวินดอน ทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรดดิ้งนะครับแล้วก็เป็นเรดดิ้งนะครับที่เอาชนะสวินดอน ทาวน์ไปได้หนึ่งประตูต่อสองนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ หกสิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านเรดดิ้งนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเรดดิ้งนะครับออกไปเยือนเลตันโอเรียนนะครับแพ้ให้กับเลตันโอเรียนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของเรดดิ้งนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของเรดดิ้งกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดเสมอไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเรดดิ้งนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ตันอัลเบียนนะครับเสมอกับเบอร์ตันอัลเบียนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของเรดดิ้งนะครับทำเงินไปสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนสวินดอนทาวน์กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสวินดอนทาวน์นะครับออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดซิตี้นะครับ แพ้ให้กับแบรดฟอร์ดซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของสวินดอนทาวน์นะครับ ทำเงินไปสองนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกเยือนคู่แข่งของสวินดอนทาวน์นะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับแบ่งเป็นเสมอสามและแพ้ไปสองนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสวินดอนทาวน์นะครับออกไปเยือนแบรดฟอร์ดนะครับแพ้ให้กับแบรดฟอร์ดไปหนึ่งประตูศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของสวินดอนทาวน์นะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสมอไปสองนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านเรดดิ้งนะครับเจ้าบ้านจากลีกวันนะผลงานในชั่วโมงนี้ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับหลังจากไม่ชนะใครมาสี่นัดหลังสุดที่ลงเตะนะครับอย่างไรก็ตามนับในถ้วยนี้นะครับนัดแรกเป็นฝ่ายถล่มคู่แข่งแบบขาดลอยถึงเก้าประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับขณะที่ความพร้อมก่อนลงสนามนะครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้กวนใจนะครับคาดว่านัดนี้นะครับจะเลือกใช้งานนักเตะชุดที่ถล่มนัดแรกของถ้วยนี้ลงบูนำทัพโดยเลคานวิลกอสนะครับเมาพูไคลูนะครับเบนจามินเอเลียตนะครับและปิดท้ายที่ดอมินิกบาวลาสนะครับที่ต่างยิงประตูได้ทั้งหมดนะครับรอปิดบัญชีนะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนสวินดอนทาวน์นะครับแขกรับเชิญจากลีกทูนะครับฟอร์มการเล่นก็ดันสะดุดซะอย่างนั้นนะครับด้วยการแพ้มาสองนัดซ้อนนะครับส่วนในถ้วยใบนี้ประเดิมนัดแรกด้วยความพ่ายแพ้นะครับด้านความพร้อมก่อนลงสนามนะครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับเตรียมวางสองหัวหอกอย่างลูเซียนแฮมเบิร์กเมอร์ฟี่นะครับกับชาลีออสตินนะครับในวัยส สามสิบสี่ ปีนะครับเป็นแกนหลักในการลุ้นทำประตูเช่นเคยนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเรดดิ้งเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สามจุดสี่ห้า เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับฟอร์มห่วยแตกด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่สุดท้ายยังยกให้เรดดิ้งได้เปรียบกว่านะครับเนื่องจากได้ลงเตะในบ้านตัวเองนะครับแถมชื่อชั้นยังเหนือกว่านะครับและยิ่งไปกว่านั้นก็คือผลงานในถ้วยใบนี้นะครับนัดแรกเป็นฝ่ายถล่มคู่แข่งไปได้มากถึง เก้า ประตูต่อศูนย์นะครับยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าแมตช์นี้นะครับพร้อมเข้าวินสุดๆเลยนะครับต่างกับสวินดอน ทาวน์นะผู้มาเยือนนะครับที่นัดแรกนะครับเริ่มต้นมาด้วยความพ่ายแพ้นะครับบวกกับผลงานในตอนนี้นะครับดันห่วยแตกครับมองดูแล้วนะครับยังไงครับออกไปเยือนคู่แข่งที่ชื่อชั้นเหนือกว่าแบบนี้นะครับรอแพ้กลับออกมาสถานเดียวนะครับผมขอฟันธงนะครับต่อไปที่เรดดิ้งนะครับในราคาครึ่งลูกนะครับคู่ที่สามนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนฟิลด์ทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับแมนฟิลด์ทาวน์นะครับเอาชนะดอนคาสเตอร์ไปได้ถึงสามนัดนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัดและแพ้ดอนคาสเตอร์ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับดอนคาสเตอร์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนฟิลด์ทาวน์นะครับเสมอกันไปได้สองประตูต่อสองนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านแมนฟิลด์ทาวน์นะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปสี่นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับแมนฟิลด์ทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของวิมเบิลตันนะครับเสมอกับวิมเบิลตันไปได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของแมนฟิลด์ทาวน์นะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสมอไปสองนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของแมนฟิลด์ทาวน์กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปสี่นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับแมนฟิลด์ทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของวิมเบิลตันนะครับเสมอกับวิมเบิลตันไปได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของแมนฟิลด์ทาวน์นะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนดอนคาสเตอร์โรเวอร์กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับออกไปเยือนสตอร์พอร์ตเคาน์ตี้นะครับแพ้ให้กับ ซอลฟอร์ด เคาท์ตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับทำเงินไปสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของดอนคาสเตอร์โรเวอร์บ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดแพ้ไปสี่นัดนะครับ โดยที่นัดล่าสุดนะครับดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับออกไปเยือนสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับแพ้ให้กับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราส่งของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับทำเงินไปสองนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านแมนฟิลด์นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับจากเกมที่เสมอกับวิมเบิลตันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับนอกจากเมอร์ฟี่คิวกัวนะครับแบ็คขวาตัวหลักที่เดี้ยงอยู่เพียงรายเดียวนะครับคาดว่าตัวหลักหน้าเดิมๆจะควงแขนกันลงสนามตามระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับโดยมีลูคัสจอร์แดนครับกับวินสวอนนะครับควงคู่กันล่าตะข่ายในแดนหน้านะครับและจะใช้เดวิดคอลเลอร์ยืนเป็นกลางรุกนะครับคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังนะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนดอนคาสเตอร์นะครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับหลังเกมแพ้สต็อกพอร์ตไปศูนย์ประตูหนึ่งเช่นกันนะครับก็คงเลือกใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามครับโดยตัวหลักอย่างโมดูฟอลนะครับและโจไอรอนไซนะครับจะลงล่าตะข่ายร่วมกันครับโดยมีเซียนเวสต์บรูคนะครับเป็นจอมทัพตรงกลางนะครับตามแผน ห้า สาม สอง นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านแมนฟิลด์ทาวน์เป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดห้าสี่ เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สี่จุดแปดห้า เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับแมนฟิลด์นะครับจะเล่นในถิ่นแจ่มเลยทีเดียวนะครับหลังจากไม่แพ้ใครมาแปดนัดติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับและชนะถึงห้านะครับส่วนดอนคาสเตอร์นะครับช่วงหลังนะฟอร์มแกว่งนะแพ้ถึงสองจากสามเกมล่าสุดนะครับซ้ำนะครับผลงานนอกรังเป็นจุดอ่อนนะพ่ายถึงห้าในหกทริปหลังสุดรวมทุกรายการนะครับหากยังไม่สามารถยกระดับเกมเยือนขึ้นมาก็คงรอดยากนะครับนอกจากนั้นครับตลอดสี่หนหลังนะครับที่ทั้งสองทีมนะพบกันนะเป็นแมนฟิลด์นะเข้าวินไปถึงสามนะครับดังนั้นนะครับภาพรวมเจ้าถิ่นคมเยอะนะครับราคาเปิดมาให้หนึ่งลูกนะครับวางบอลต่อลุ้นเม็ดสองดีกว่านะครับฟันธงนะครับต่อไปที่แมนฟิลด์นะครับในราคาหนึ่งลูกนะครับคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่ระหว่างกิมบี้ทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบรดฟอร์ดซิตี้นะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับกิมสบี้ทาวน์นะครับไม่เคยเอาชนะแบรดฟอร์ดได้เลยนะครับแบ่งเป็นเสมอกันไปสองนัดนะครับและแพ้แบรดฟอร์ดไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับแบรดฟอร์ดซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของกิมสบี้ทาวน์นะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านกิมสบี้ทาวน์นะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับกิมสบี้ทาวน์นะครับออกเยือนชานเมียโรเวอร์นะครับเสมอกับทานเวียโรเวอร์ไปได้สองประตูต่อสองนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของกริมสบี้ทาวน์นะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของกริมสบี้ทาวน์กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับกริมสบี้ทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาโลนะครับเอาชนะบาโลไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของกริมสบี้ทาวน์นะครับทำเงินไปสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนแบรดฟอร์ดซิตี้นะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับแบรดฟอร์ดซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวินดอน ทาวน์นะครับเอาชนะสวินดอน ทาวน์ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดนะครับของแบรดฟอร์ดซิตี้นะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของแบรดฟอร์ดซิตี้กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับแบรดฟอร์ดซิตี้นะครับออกไปเยือนทานเมโรเวอร์นะครับแพ้กับทานเมโรเวอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของแบรดฟอร์ดซิตี้นะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับไปเริ่มที่เจ้าบ้านกริมสบี้ทาวน์นะครับเจ้าบ้านครับจะลงสนามด้วยขุมกำลังนะครับพร้อมทุกจุดนะครับเนื่องจากไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับจากเกมเสมอทานเมียโรเวอร์ไปสองประตูต่อสองนะครับส่วนการจัดทัพในวันนี้นะครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สาม ห้า สองนะพร้อมกับวางอาโบเอซ่าครับลงล่าตะข่ายร่วมกับเลคิวไพรนะครับโดยมีเจมมี่แอนดรูนะครับกับอเล็กซานดาฮันนะครับและอีวานคูรี่นะครับประสานงานกันตรงกลางนะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนแบรดฟอร์ดนะครับทีมเยือนก็บุกมาด้วยความพร้อมทุกจุดเหมือนกันนะครับโดยไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับจากเกมชนะสวินดอน ทาวน์ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยจะเปิดเกมรุกตามสูตร สี่ สอง สาม หนึ่งนะพร้อมกับวางผู้เล่นอย่างแอนดรูคลุกนะปักหลักเป็นหน้าเป้านะครับขณะที่บ๊อบบี้พลอยตันนะครับเจมส์วอลเกอร์นะครับแล้วก็อดัมวิลสันนะครับเป็นสามประสานกลางรุกนะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านครับกริมสบี้ทาวน์นะครับเป็นฝ่ายต่อปอปอนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ สองจุดสองห้า เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สองจุดเก้าห้า เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับสถิติในบ้านกริมสบี้ทาวน์แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับหลังจากแพ้ในหนเดียวในรอบ สิบสอง นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับและเก็บชัยชนะไปได้ถึง เจ็ด นัดนะครับส่วนทางกับแบรดฟอร์ดนะครับซึ่งเจ๊งชัยถึง สาม จาก สี่ ครั้งนะครับ อีกทั้งสะกดชัยนอกบ้านเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตลอด สิบสี่ ทริปหลังนะครับมองแล้วนะครับเจ้าบ้านโมเมนตัมข่มเยอะเลยทีเดียวนะครับราคาออกมาให้แค่ปอปอนะครับแบบนี้วางบอลต่อนะครับที่ฟอร์มเหนือกว่าชัดเจนไปดีฝ่าครับฟันธงนะครับต่อไปที่กริมสบี้ทาวน์นะครับในราคาปอปอนะครับคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ระหว่างซอลฟอร์ดซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับ คู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับซอลฟอร์ดซิตี้นะครับเอาชนะสต็อกพอร์ตไปได้หนึ่งนัดนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับและแพ้ให้กับสต็อกพอร์ตไปถึงสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของซอลฟอร์ดซิตี้นะครับเอาชนะซอลฟอร์ดซิตี้ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับซอลฟอร์ดซิตี้นะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดและแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับซอลฟอร์ดซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคูอเล็กซานดรานะครับเอาชนะไปได้นะครับสี่ประตูต่อสองนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของซอลฟอร์ดซิตี้นะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของซอลฟอร์ดซิตี้กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดและแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับซอลฟอร์ดซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคูอเล็กซานดรานะครับเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสองนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของซอลฟอร์ดซิตี้นะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปทั้งห้านัดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับทำเงินไปสี่นัดเสมอไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดและแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนแอคลิงตันสแตนลีย์นะครับเอาชนะแอคลิงตันสแตนลีย์ไปได้หนึ่งประตูต่อสามนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านซอลฟอร์ดซิตี้นะไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนจากเกมถล่มคูไปสี่ประตูต่อสองนะครับก็คงเลือกใช้งานนักเตะเซตเดิมๆนะครับแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางจุดนะครับโดยส่งไรอันวัตสันกับเควินเบอร์โกนะครับลงเป็นตัวจริงนะครับหลังจากทั้งคู่นะครับเปลี่ยนมาซัดคนละประตูนัดที่แล้วนะครับโดยมีแมตต์สมิธนะครับที่กดไปคนเดียวสองลูกครับก่อนเกมนะครับยืนเป็นหน้าเป้าต่อเนื่องนะครับโดยมีเอลิทวัตนะครับเป็นจอมทัพตรงกลางต่อไปนะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนสต็อกพอร์ตนะครับรองจ่าฝูงลีกทูนะบุกมาเยือนด้วยขุมกำลังพร้อมใช้งานทุกจุดนะครับจึงน่าจะยึดชุดเดิมนะครับที่ชนะติดต่อมาแล้วหกเกมลงประสานงานตามระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับคู่น่าจะวางเป็นลูอี้แบรี่นะครับลงลาดตะข่ายร่วมกันกับอีแซคโอลาโอเฟ่นะครับโดยมีโอดินไบลี่นะครับยืนเป็นกลางรุกนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เสมอไหนเสมอกันนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ สามจุดศูนย์ห้า เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สองจุด ศูนย์สี่ เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซอลฟอร์ดนะครับกำลังเข้าฝักชนะติดต่อกันมาสามเกมนะครับกดไปแล้วแปดเสียแค่สามนะและเข้าวินในถิ่นติดต่อกันมาสองแมตช์นะครับแต่ซัพพอร์ตนะผลงานแจ่มกว่าเยอะนะครับเมื่อฟาดชัยหกนัดนะครับและเก็บชัยเกมเยือนทั้งหมดสามทริปล่าสุดนะครับอย่างไรก็ตามนะสถิตินอกบ้านรายการนี้ย่ำแย่นะแพ้ถึงสี่ในห้าทริปหลังนะครับสวนทางกับเจ้าถิ่นนะครับซึ่งเข้าวินลีกโทฟี่ติดต่อกันมาห้าแมตช์ต่อหน้าแฟนๆนะครับดังนั้นหากลบกันแล้วนะฟอร์มจะใกล้เคียงกันนะทว่าซอลฟอร์ดนะครับเล่นถ้วยใบนี้ดีฝ่านะครับราคาปอปอนะครับอยู่บอลรองน่าจะได้เฮนะครับผมขอฟันธงนะไปที่ซอฟฟอร์ดซิตี้นะครับในราคาปอปอนะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันอังคารที่สิบตุลาคมนะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้ผมคัดทำให้พี่ๆห้าคู่นะวันนี้บอลน้อยมากๆเลยนะครับผมเลยคัดคู่ที่คิดว่าจะทำทุนมาให้พี่ๆเรากันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้หนึ่งรอบนะครับคู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างน็อตต์เคาน์ตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดต่อไปที่ทีมเยือนดาร์บี้ เค้าท์ตี้ในราคาปอปอนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นคู่ระหว่างเร้ดดิ้งนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวินดอน ทาวน์นะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดต่อไปที่เจ้าบ้านเร้ดดิ้งในราคาครึ่งลูกนะครับคู่ที่สามนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนฟิลด์ทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับคู่นี้ผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดต่อไปที่เจ้าบ้านแมนฟิลด์ทาวน์ในราคาหนึ่งลูกนะครับคู่ที่สี่นะเป็นคู่ระหว่างกริมสบี้ ทาวน์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบรดฟอร์ด ซิตี้นะครับคู่นี้ผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดต่อไปที่เจ้าบ้านกริมสบี้ ทาวน์ในราคาปอปอนะครับคู่ที่ห้านะเป็นคู่ระหว่างซอลฟอร์ด ซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับคู่นี้นะผมให้พี่ๆนักลงทุนวางไปที่เจ้าบ้านซอลฟอร์ดในราคาเสมอนะครับแล้วก็สรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆชอบคู่ไหนก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ แอล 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 เจ็ด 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 นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ